เยี่ยมมาเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเลย
เยี่ยม
อาโปสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างคะวันนี้มาร่วมงาน Skechers เป็น brand ambassador ปีที่2ด้วย
ดีใจ
Congratulation ด้วยค่ะ เป็นไงบ้างคะวันนี้
ขอบคุณครับ ก็ เป็นอีกหนึ่งวันที่มีความสุขมากๆครับเพราะว่า วันนี้ก็เป็นวันที่ได้ restock เสื้อผ้า Skechers Apo 55 เป็นคอลเลกชันที่น่ารักอ่ะโปว่าโปชอบเพราะโปก็ได้ไอเดียมาจากแบบทีมดีไซเนอร์ของทาง Skechers แล้วเขาก็เปิดทางให้เรา มันทำให้เราได้แบบ ตั้งคำถามแล้วเราก็ค้นหาไปเรื่อยๆว่าความน่ารักในแบบของเราที่เราชอบแบบเป็นยังไง มันเลยรู้สึกว่าเฮ้ยโอเค โหมันน่ารักมากเลยพอออกมาเป็นของจริงที่ Skechers เขาแบบร่วมกันดีไซน์แล้วใช้ material วัสดุของเขาเงี้ยแล้ววันนี้เขาก็จัดทุกสิ่งทุกอย่าง มันเหมือนเวลาเราไปสวนสนุก แล้วผมรู้สึกว่าเออมันเจ๋งมากเลยที่ครั้งหนึ่งในชีวิตเราเห็นภาพนี้ได้จดจำไว้ว่าโอเคเราเคยร่วมงานกับ Skechers แล้วเขาแบบ ก็เมตตาเราขนาดนี้ขอบคุณมากๆครับ
พูดถึงชื่อแบบคอลเลกชันนิดนึงค่ะทำไมต้องเป็นอโป555ครับ
มันมาจากชื่อ Instagram
อ่า
ใช่ ตอนแรกเป็นSkechers X ณัฐวิน แต่โปบอกทีมเพราะว่าเออ X ณัฐวินอ่ะมันอาจจะแบบว่าอาจจะเข้าใจยากไปหน่อยขอเป็นอโปแล้วกันแต่ว่า มันเกิดจากการที่เอาฟอนต์อะมาวางใช่ไหมแล้วมัน Skechers ยาวใช่ปะแต่อโปสั้นโปเลยว่าเฮ้ยมันไม่เท่ากันทำไงดีใส่เลขแล้วกันเหมือนเวลาเราพิมพ์แบบ
อ่ะ
เหมือนเวลาเราสั่งอีเมลนะแล้วแบบเลขมันน้อยเราก็ใส่เลขเข้าไปอโป555
เรียกได้ว่าเวลาแฟนคลับพูดถึงก็ต้องแบบอารมณ์ดี
ใช่ Skechers Apo 555
เรียกได้ว่าเป็นคอลเลกชันที่แบบใส่ตัวตนของอโปลงไปในนี้แบรนด์นี้ด้วย
ใช่โปก็บอกเขานะฮะว่าคือบอกทุกทีมเลยบอกทั้งดีไซเนอร์ทั้งทีมทำวิดีโอหรือภาพอะไรเงี้ยโปบอกว่าโปคือคนอายุ30ซึ่งมันวัยกลางคน ที่ชอบความสดใส แล้วโปชอบ ความสุขอ่ะ เราจะเก็บช่วงเวลานั้นๆไว้โปก็เลยคิดว่าโอเคงั้นคอลเลคชันนี้ต้องเป็นสีพาสเทล ที่พาสเทลไม่ว่าใครมองอ่ะหรือชาติใดมองก็รู้สึกว่าโอเคมันมีความสุขเนี่ยอย่างสีพวกเนี้ย มันก็เห็นแล้วก็มีความสุขแล้วแล้วก็พวกลายพวกเนี้ยมันก็เป็นลายแบบเด็กๆอ่ะคือเชื่อว่าทุกคนเคยเด็กมาก่อน แล้วเวลาเราเห็นสิ่งนั้นอ่ะมันจะพาเรากลับไปตอนที่แบบเออตอนเด็กๆเราก็เล่นนะสิ่งนี้เราก็วาดเรามองอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออมันน่ารักอ่ะเราคิดว่า มันก็เป็นตัวตนโปด้วยโปเลย represent ไปทางนี้เลยดีกว่าเป็นทางเวน่ารักดีกว่า เพราะถ้าเห็นนะวิดีโอหรือภาพทุกอย่างอ่ะมันจะน่ารักสดใสหมดเลย
เรียกได้ว่าเห็นคอลเลก ชันนี้ก็เห็นตัวตนอโปเหมือนได้แบบได้อยู่กับอโปตลอดเวลาถ้าซื้อไปใส่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่เหมือนได้อยู่กับโปตลอดเวลาแล้วรู้ได้ไงว่าอยู่กับโปตลอดเวลานี่นี่
อ่ะ present นิดนึง
นี่ ไหน
มองเห็นไหม
นี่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  นี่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 
อ่ะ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 
นี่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 อโปเกาะอยู่ข้างหลังทำไมอโปเกาะอยู่ข้างหลังแมวคืออโปพุงคือบ่งบอกว่าอันนี้คืออโปตัวจริง
อ่ะ เอออโปมีพุงอ่ะ
อโปมีพุง นะอโปมีพุง แล้วก็นี่ Skechers Apo 55ตอนนั้น เห็นนักเห็นคนไทยแข่งโอลิมปิกอยู่ เฮ้ย บอกว่าเห็นไหมมีซิกแพคด้วย
เออเหมือนอโปแบกแตงโมเหมือนกัน
ใช่อโปแบกแตงโมอันนี้ช้าง เรา คนถามว่าเรามาจากไหนเรามาจากไทยแลนด์นี่ช้าง
ตัวแทนประเทศไทยอ๋อ
ไม่ ได้ขนาดนั้นมันแค่แบบนึกได้ว่าเอ้ยเราเป็นคนที่ไหนนะเราเกิดที่ไหนนะเราจะไม่ลืมว่าเรามาจากที่ไหนครอบครัวเราอยู่ที่ไหนทุกคนที่รักเราอยู่ที่ไหน นี่พระอาทิตย์ไปที่ไหนเราก็ต้องมีพระอาทิตย์ส่องแสงสว่างนำทางเราไป ขอขายนิดนึงว่าเสื้อ hoodie ใส่ได้หลายแบบนะฮะนี่ใส่
ค่อนข้างขายของเก่งมากเลยนะคะ
เฮ้ยมีกระเป๋าด้วย แต่ว่าเดี๋ยวสั่งออนไลน์แล้วก็มี worldwide shipping ให้นะแล้วก็นี่ติดปั๊บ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 ขายของอยู่
เอออ่ะแฟนๆสามารถ
มีหมวกด้วย
สั่งได้สั่งซื้อได้ทางไหนบ้างคะถ้ากำลังใกล้จะเปิดขาย
ก็เดี๋ยว Skechers จะบอกข่าวกันเย็นนี้ ว่าสั่งซื้อได้ทางไหนยังไงบ้างนะฮะ
ฝากแฟนๆติดตามแบรนด์ Skechers ด้วยเนาะ
ก็ฝากแฟนๆติดตามอันแรกก่อนติดตาม store ใหม่ที่ One Bangkok เปิดแล้วแล้ว store นี้ใหญ่มากแล้วเขามีการวัดไซส์รองเท้านะผมคิดว่าปัญหาหลักคือใส่รองเท้าที่มันไม่เหมาะกับเรางั้นพอเราวัดไซส์แล้วเขาก็มีแนะนำ แล้วทีเนี้ยเสร็จปั๊บโอเคที่นี่มันอาจจะไม่พอใช่ไหม สาขาอื่นเขามีลู่วิ่งให้ไปลองวิ่งเสร็จปั๊บโอ๊ยมันลองคิดระหว่างที่ลองคิดใช่ไหมมันก็นึกไม่ออกก็เลยเดินไปซื้อคอลเลกชัน Skechers Apo 55 ก่อนมาเก็บไว้แล้วก็ถึงคิดออกแล้วพอคิดออกก็โอเคนั่นแหละเราก็เลยมาต่อที่นี่มันจะเป็นเหมือนสวนสนุก Skechers Apo 55 ก็จะเป็นลายต่างๆที่วางให้ทุกคนสามารถมาถ่ายภาพมาลองเล่นกันได้มาลองแปะเสื้อในแบบของตัวเองได้มาลองดูกันนะครับผมก็ขอบคุณมากๆดีใจมากที่ทุกคน support กัน
ขายความสดใสไปแล้วขายความหล่อนิดนึงเป็นยังไงบ้างไปแฟชั่นปารีส
ครับผมก็ ไปแฟชั่นที่ปารีสมาก็รู้สึกว่า มันมีความสุขมากเลยครับ ก็แฟนๆทุกคนก็ให้การตอบรับดีรวมถึงกระทั่งแบบทางแบรนด์ต่างๆก็ให้การตอบรับดีมากโดยเฉพาะ ที่ไปล่าสุดคือ Dior
ของยออ่ะเป็นยังไงบ้าง
ดีใจมากที่เราได้เจอคิมโจนส์ก่อนที่เขาจะแบบ ออกไปทำที่อื่นนะฮะเรารู้สึกว่าโอเคนี่ช่วงเวลาที่ ที่ดีที่เราได้อยู่ตรงนั้นน่ะเพราะคิมโจนเขาก็อยู่มานานน่ะอยู่แบบเป็น10 ปีอ่ะมันก็รู้สึกว่า โหเราได้ใกล้ชิดกับตัวจริงเราเห็นสีหน้าแววตาเขาเราเห็น passion เขามันมีความสุขอ่ะจริงๆก็ต้องขอบคุณ Dior ขอบคุณ Skechers ขอบคุณทุกๆแบรนด์แหละที่เราร่วมงานด้วยครับ คือทุกคนเขาก็น่ารักมากเขาเปิดพื้นที่ให้เราได้เป็นตัวเราแล้วเขาก็เหมือนเป็นผู้ใหญ่ที่เฝ้ามองดูเราว่าเอ้ยเป็นยังไงเขาให้คำแนะนำอะไรเงี้ยดีใจแล้วก็จริงๆขอบคุณแฟนๆทั่วโลกเลยที่แบบ support กันที่ยังพูดถึงยังนึกถึงกันอยู่ตลอดเงี้ยแล้วก็ repost ภาพกันไป
เรียกว่าไปขายหล่อไปไม่ไปคนเดียวไปขายคู่ด้วยเปล่า
ดีใจ พี่ไมค์ใช่ไหมพี่ไมค์คือต้องมีพี่ไมค์แล้วมันเหมือนแบบเป็นหยินกับหยางเพราะว่ามันเหมือนเป็นเด็กใช่ไหมเด็กที่วิ่งแล้วเดี๋ยวล้ม
แต่ มาด้วยกัน
พี่ไมค์ก็ต้องดูน้องน้องเดินดีๆหน่อย
ก็ต้องมีคนดูแล
แล้วต้องมีคนดูแลแต่เขาก็ดีนะเขาว่าให้คำแนะนำเราเยอะคำแนะนำต้องงี้ต้องงั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรา ทำงานด้วยกันมานานอ่ะเอาจริงๆโปว่าการที่ทำงานไม่ว่าอะไรก็ตามอ่ะมันเป็นเรื่องจริงจังอ่ะการที่เราเจอเพื่อนร่วมงานที่มันไม่เข้ากับเราอ่ะ มันแอบอึดอัดนะแต่พี่มายเป็นหนึ่งในคนที่ทำงานด้วยรู้สึกว่าเราไว้ใจเขาเพราะเขาจะ support เราเสมอไม่ว่าเราจะพลาดจุดไหนก็ตามอ่ะ แล้วเราก็ตามเขาเสมออะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าเป็นคนหนึ่งที่ดีอ่ะ น่าจดจำ
ในอนาคตก็ยังต้องมีพี่ไม้ต้องมาคอยดูแล
พี่มายต้องดูแลเสมอ ไม่งั้นโบล้มนะพี่มายว่าเอ้ยโบบันไดนะน้องนี่ นอกจากการแล้วก็มีพี่มายด้วยนะที่ดูแลโบ
เรียกว่าคุณไม่ได้ขายความหล่อแค่ในประเทศไทยแล้วตอนนี้เป็นแบบระดับโลกแล้วนะคะตอนนี้แบบคุณติด top chart อันดับ4ของ FYP เลยนะ เรียกว่าความหล่อคุณแบบสู่ระดับโลกสากลแล้วนะตอนนี้
ครับ จริงเหรอครับเนี่ยโอ้โห น่าภูมิใจเหลือเกิน
ตอนนี้ต้องมีแบบอนาคตเราต้องแบบพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆอีกไหมแบบต้องการแบบอะไรที่มันสูงๆกว่านี้อีกไหม
จริงๆแล้วบอกว่าไอการไต่ระดับขึ้นไปสูงอ่ะ สำหรับโปโปว่ามันอาจจะเหนื่อยไปหน่อยแต่ถ้าเรายังอยู่กับ ตรงเนี้ยมันเหมือนเวลาเราขับรถอ่ะเราก็ไม่ได้ ไปคิดว่าเราจะถึงตรงนั้นไหม แต่เราคิดแค่ว่าตอนนี้เราขับยังไงรถข้างๆมาเป็นยังไงบ้างเพราะว่าถ้าเรามองเนี้ย เราก็จะหาความสุขได้ในมุมมองของโปนะคือโอเคทุกคนมีเป้าหมายแหละคืออย่างโปโปก็อยากทำงาน ในระดับโลกมากขึ้นทำงานกับคนหลากหลายมากขึ้นแต่สุดท้ายแล้วถ้าณวันนี้ โปแบบยังไม่เต็มที่พอหรือโปลืมไปว่าโปกำลังทำอะไรอยู่ หรือแม้แต่ไม่มีพลังของทุกๆคนพี่ๆสื่อแบบแฟนๆทุกคนเงี้ยหรือทีม Be On Cloud หรือว่า Skechers โปคิดว่ามันก็อาจจะ ไปยากอะหรือถ้าไปได้มันคงเหงาน่าดูแหละ
เรียกว่าขอบคุณแฟนๆที่พาคุณขึ้นไปอยู่
ใช่
นี้ได้
ใช่ขอบคุณแฟนๆขอบคุณครอบครัวขอบคุณ Be On Cloud ขอบคุณพี่ๆสื่อทุกๆคนครับ
ถามถึงช่วงนี้นิดนึงค่ะเป็นยังไงบ้างถ่ายทำซีรีส์ไปถึงไหนแล้ว
เราถ่ายล็อตแรกไปที่ฝรั่งเศสเนาะแล้วก็กำลังจะเริ่มอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่เจอตัวละครครบ มีตัวละครที่หลากหลายหลายๆคนที่ ตั้งแต่เด็กๆเราเคยอยากร่วมงานกับเขาจนกระทั่งวันนี้เราได้มาร่วมงานกับเขาเราก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจที่ได้อยู่เรื่องเดียวกันนะแล้วคิดว่าอันนี้เป็นหนึ่งในบทที่ดีที่สุดในชีวิตตั้งแต่เคยได้สัมผัสมารู้สึกว่าโอเคทีมทำงานกันหนักมาก แล้วทุกคนก็เต็มที่กันมาก search หาข้อมูลกันดีมากรวมถึงแบบทีมเสียงทีมภาพทุกคนแบบเต็มที่ นักแสดงก็เต็มที่มากๆเสื้อผ้าหน้าผมสุดๆเลยอ่ะเราก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเล็กๆ
ใกล้หรือยังคะใกล้จะ
ใกล้ถ่ายแล้ว น่าจะเดือนนี้ไม่กับเดือนหน้าประมาณนี้แต่ได้ดูในปีนี้แน่ๆครับ
ถ้าถามถึงอีกอย่างหนึ่งของค่ายที่ปล่อยออกมาซิทคอม มันปล่อยออกมานักแสดงบางส่วนแล้วมีโอกาสจะได้เห็นอโปไปแจมบ้าง
ต้องได้เห็นแน่ๆต้องได้เห็นแน่เพราะว่าอันนี้มันคือโปรเจกต์ของค่าย Be On Cloud แล้วเราก็จะทำมาในสไตล์ของ Be On Cloud Be On Cloud คืออะไร Be On Cloud คือความสนุก ความบ้าๆบอๆที่ไม่สามารถคาดเดาได้ เพราะเราเป็นเราแต่เราจะเดินทางไปในทางที่แบบ โอเค เราลองเราค้นหาไปเรื่อยๆแล้วซิทคอมเนี้ยมันก็จะพาไปให้คนให้เห็นมุมมองนั้นว่าเราเป็นคนแบบบ้าๆบอๆแต่เราจริงจังนะกับทุกสิ่งที่เราทำได้ซึ่งซิทคอมเนี้ยมันเป็นอย่างนั้น มันคือแบบ
มาเน้นขายแบบตลกขายขำอะไรอย่างนี้ไหม ต้องมีแนวเราอยู่แล้ว
แน่นอน คือขำมันต้องมีอยู่แล้วอ่ะเพราะว่า มันเป็นความสุขเล็กๆที่มันหาได้ฮะอย่างเช่นแบบแก๊กแบบตลกอย่างเช่นเดินเดินอยู่แล้วสะดุดล้มหรืออะไรเงี้ย <laughs>
เตรียมไหมเตรียมแบบขามุกขาอะไรแบบไปแบบ improvise เนี่ย
เดี๋ยวทีมก็ช่วยเขียนพอล่าสุดที่เขาประกาศออกมาก็มีพี่
ในซิทคอมนี้ไหม
นักร้อง The Voice 6,000 สมัยหรือ 4,000 สมัยสักอย่าง ก็รู้สึกว่าเอ้ย แบบมันเจ๋งนะที่เรา
เขาขึ้นไป6,000 สมัยแล้วเหรอตอนนี้
จำไม่ได้ว่าเมื่อกี่พันสมัยแต่รู้สึกว่าโอ้โหเขาบินมาจาก UK
เออค่ะเขาเดินทางมาจาก UK เลยนะ
เดินมาร่วมทางกับเราเลย แล้วก็มี พี่เมลอนนะ มีพี่เมลอนอะไรนะ
พี่ป๊อป
พี่ป๊อก
พี่เมลอน
พี่ไม่ใช่เขาชื่ออะไรที่เขาร้องเมลอนเมลอนเมลอนเลย พี่เอิร์กพี่เอิร์กครับขอโทษด้วยนะครับผมแต่ผมฟังเพลงนี้อยู่ครับเราติดตามซีรีส์ครับซิทคอมครับ
หรือพี่ป๊อปพี่ปันปาน
ใช่มีปันปันด้วยเราได้ร่วมงานกับปันปันยาวๆอะไรนะ
พี่ไมค์ไบเบิลคิวพี
พี่มาไบเบิล QP QP คือน้องใหม่ของ Be On Cloud ฝากติดตามด้วยครับน้องเขาแบบเต้นเก่ง แล้วก็หล่อมาก ต้องเฉิดฉายเจิดจ้า
ถ้างั้นฝากอาโป ฝากผลงานในปีนี้นิดนึงค่ะว่าคุณแฟนจะได้ติดตามอะไรได้บ้าง
ปีนี้ทุกคนก็ได้ติดตามโชว์แน่ๆ โชว์ที่จะไปที่ไม่ว่าจะปารีสหรือว่าเมืองต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นDior Skechers หรือPiaget ใดๆก็ตามเต็มที่แล้วก็ ตี๋ใหญ่เลือกดาวโจรมาแน่นอนในปีนี้กับ Netflix นะฮะ ตอนนี้กำลังอยู่ช่วงตัดต่ออยู่ แล้วก็ เรื่องชาย จะกลับมาหาคุณแน่ๆ My Pro แล้วก็ที่สำคัญคือ Skechers ปีนี้เราจะอยู่ด้วยกันอีกปีหนึ่ง แล้วเราจะเดินทางกันต่อไปเรื่อย ซึ่งที่สำคัญสุดคือ Skechers Apo 555 นะ Apo 555 ครับผมก็นั่นแหละฝากติดตามแล้วก็ฝากติดตาม เสื้อผ้าคอลเลกชันนี้ แล้วก็ผลงานต่างๆ ที่จะออกมากับ Skechers แล้วก็ เต็มไปหมดเลย ฝากติดตามนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ